วันนี้มา ทำกิจกรรม กิจกรรมโรงทานพาน้องๆกิจกรรมโรงทานนะครับ ที่วัด เขาช่องลม คนเยอะมากเลย รอครับรอรอรอ รอ วันนี้มาทำกิจกรรม โรงทานวันแม่ครับ เป็นกุศล วันแม่ ทำ โรงทานกับน้องๆ กลุ่ม ที่รักเสียงวิหก นกพงศกรครับ ดูครับดู ดูแอดมินเราครับแอดมินเรา แอดมินครับ คน จะมีเสียงเพลงหน่อยครับเข้ามา โรงทาน ครับวันบ้านครับ